ไปเถอะแกรีบๆ
เออรู้แล้วนะโอ๊ย
เดี๋ยวไม่ทัน โอ๊ย
อ๋อขอโทษทีครับ
อะไรของนาย อ้าว นายนั่นเอง แล้ว มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อพอดีว่าผมมา
โอ๊ยสภาพนี้เหรอเด็กส่งน้ำก็ต้องมาส่งน้ำสิจ๊ะ ฉันว่านะแก แกอะ เลือกถูกแล้วล่ะ โอ๊ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าแกฉลาดเลือกมากกว่านะโป๋
พอดีว่าวันนี้อ่ะ ฉันแวะมาเอาโฉนดบ้านอ่ะ ขอตัวก่อนนะ ไปกันเถอะแก
ปะ
อะไรนะ โฉนดปลอมงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ เอกสารที่คุณถืออยู่เป็นโฉนดปลอมนะคะ แล้วก็ตอนนี้แฟนของคุณค้างจ่ายค่าบ้านอยู่หนึ่งล้านบาทค่ะ
เดี๋ยวนะ นี่ก็แสดงว่า แฟนแก หลอกให้แกจ่ายเงินเป็นปีเลยเหรอ
เป็นไปไม่ได้อ่ะ แฟนฉันไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้น อีกอย่างอ่ะบ้านเขาฐานะดีจะตาย เขาไม่มีทางลอยแพฉันแน่ ฉันโทรหาเขาดีกว่า
เออเออ
ฉันว่าต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยอ่ะ
ฉันว่าคุณอย่าพยายามโทรเลยนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยก็พยายามโทรมาตลอดแต่ก็ไม่มีใครรับสายเลยค่ะ
แก
การที่คุณจะเอาเวลามาโทรหาเขาเนี่ยไปหาเงินมาใช้ดีกว่าไหมคะ
เป็นไปไม่ได้
แกส่งข้อความสิ
เออเมื่อกี้ตัดสายอ่ะ ตัดสายฉันไม่ทิ้งอีกแล้วอ่ะ
โทรอีกโทรอีก
ไม่รับอ่ะ
แกส่งข้อความได้แล้วส่ง
ส่งไปแล้ว
คุณไม่ต้องโทรแล้วล่ะค่ะ ยอดที่ค้างจ่ายอยู่มีคนชำระให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นโฉนดตัวจริงค่ะ ลองเปิดเอกสารดูนะคะ
แฟนแกแน่ๆ
เห็นไหมฉันบอกแกแล้วว่าว่าแฟนฉันอะไม่ลอยแพฉันหรอกแค่ฉันส่งข้อความไปแป๊บเดียว ก็รีบจัดการให้ฉันเลยอะ
จ้าเชื่อแล้วจ้ะอืม
ปะ งั้นเรากลับบ้านดีกว่า
อย่างนี้แกต้องพาไปฉลองใช่หาอะไรกินกันดีกว่าไป ไปไปฉลองกันดีกว่า
โอเคครับ
อ่ะ
อ๋อโอเคนี้ก่อนนะครับ
ส่งน้ำเสร็จแล้วเหรอ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะ ต่อให้แกส่งน้ำจนไหลหลุดอ่ะ แกก็ไม่มีปัญญาซื้อบ้านในโครงการหรูๆแบบนี้หรอก โอ้ยโป๊ไปเหอะฉันไม่อยากคุยกับเด็กส่งน้ำกระจอกกระจอกอ่ะ
เออ boss คะ เกิดอะไรขึ้นอะ
ฮะ
boss
boss
ใช่ค่ะ boss คนที่พวกคุณเรียกเขาว่าเด็กส่งน้ำกระจอกกระจอกไงคะ
ฉันว่าต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยอะ
ฉันว่าคุณอย่าพยายามโทรเลยนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยก็พยายามโทรมาตลอดแต่ก็ไม่มีใครรับสายเลยค่ะ
แก
การที่คุณจะเอาเวลามาโทรหาเขาเนี่ยไปหาเงินมาใช้ดีกว่าไหมคะ
แก
เป็นไปไม่ได้
แกส่งข้อความสิ
เออเมื่อกี้ตัดสายอะ ตัดสายฉันนี่ทิ้งอีกแล้วอะ
โทรอีกโทรอีก
ไม่รับอะ
แกส่งข้อความได้แล้วส่ง
ส่งไปแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของโครงการบ้านจัดสรรโครงการนี้เองค่ะคุณ อ๋อ ยังพูดไม่หมดนะคะ เอกสารโฉนดที่คุณได้คืนไปอะค่ะ จริงๆแล้ว boss เขาเป็นคนเคลียร์ค่าใช้จ่ายให้พวกคุณทั้งหมดเองนะคะ
เออคุณเฟิร์น คุณไปทำงานเถอะไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ boss
ป้าโป๋
ช้าจังเลยนะซัน อะแล้วนี่อะไร ห่ออาหารเหลือกลับบ้าน ซัน อาหารมันเหลือก็ทิ้งไปสิ จะห่อกลับอีกทำไม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะโป๋คืออาหารมันยังยังกินได้อยู่เลยอ่ะแล้วซันอยากประหยัดด้วยอ่ะเราจะได้มีเงินเก็บเหลือเยอะๆไง
ซัน ถ้าซันอยากมีเงินเยอะๆอ่ะ ซันก็แค่ทำงาน ไม่ใช่มานั่งประหยัดอะไรแบบนี้ อุ้ยน่าเบื่อ
โป๋ โป๋
เออ <laughs> ถ้างั้นแกฉัน ขอตัวก่อนดีกว่านะเฮ้ยไปละ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิเปิ้ล
โอ้ย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ
เออซัน ยังไงฉันขอเลขที่บัญชีคุณไว้ก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฉันมีเงินฉันจะได้โอนคืนให้
โป๋ เอาจริงๆนะ คุณไม่มีทางคืนผมได้หรอก
คือตอนนี้ฉันอาจจะยังไม่มีหรอกแต่ว่า
ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องเงิน
เออ ซัน เรากลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งดีไหมอ่ะนะคะ
โป๋ โป๋เดี๋ยวก่อนสิโป๋โป๋ ผมขับมอเตอร์ไซค์ส่งคุณสี่ปีอะแล้วนี่มันอะไรกันฮะ เขาแค่ขับรถยนต์มาส่งคุณสี่วันเนี่ยคุณก็จะไปกับเขาแล้วเหรอ ผมก็บอกอยู่นี่ไงว่า รอผมหน่อยผมเชื่อแล้วสักวันหนึ่งผมจะทำได้อะ
โอ๊ยซัน หยุดเพ้อเจ้อสักทีได้ไหม จะบอกให้นะ สังคมสมัยเนี้ย มันมีคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาร่ำรวยตั้งเยอะแยะ แต่ไม่ใช่มานั่งตะโกนแบบนี้แล้วมันจะสำเร็จได้
โป๋คุณอย่าไปเลยนะโป๋ผมขอร้องนะ
ไปค่ะ
ฉันเคยคิดว่าเราคงไปได้ไกล
ปล่อยเถอะโป
กว่านี้
ผมเคยรักคุณนะ
เพราะทุกนาทีทั้งชีวิตที่มีให้เธอหมด
รักคุณมากๆด้วย ผมยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณคนเดียวอะ
แล้ว แต่เธอดันตัดสินใจหายไปไม่มีวี่แวว
แต่จริงๆแล้ว ความผิดนี้มันไม่เกี่ยวกับคุณหรอก มันผิดที่ผมเองแหละ
เหลือเพียงตัวฉันคนนี้พร้อมกับน้ำต
ที่ผมเป็นอย่างที่คุณต้องการไม่ได้
ซัน
า
แต่ตอนนี้คุณก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนี่
ไม่ มีแล้วคนที่เคยเคียงข้างฉันเมื่อเหงาใจ
ผมจะบอกอะไรคุณนะโป ที่ชีวิตผมดีขึ้นเนี่ย ก็ใช่
วันพรุ่งนี้จะเป็น
ก็เป็นเพราะว่าคุณไง
อย่างไรเมื่อไม่มีเธอ
แต่ที่ผมทำทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่ได้เพื่อคุณนะ
หยาดฝนที่โปรยลงมามันทำให้ชาไปทั้งใจ
ผมว่านะ ผมอยู่คนเดียวดีกว่า
หลับตาครั้งใดก็มีแต่เพียงภาพเธออยู่ในนั้น
ดีกว่าต้องอยู่กับคนอย่างคุณ
ซันเดี๋ยวก่อนสิคะซัน
ไม่เหลือเรี่ยวแรงจะทำอะไรต่อไปอย่างที่ฝัน
ซัน
อยากให้คืนนี้มันผ่านพ้น ที่ต้องจมอยู่กับหยาดฝนและหยดน้ำตา
โอ๊ย โอ๊ยอีป้า เดินยังไงของแกฮะดูสิ เสื้อฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย
เออขอโทษจ้ะฉันไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวฉันเช็ดให้นะ
เอามือสกปรกของแกออกไปเลยนะป้าโอ๊ยรู้ไหมเนี่ยว่าเสื้อตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ ป้าบ้านนอกอย่างเงี้ย ไม่มีปัญญาซื้อคืนฉันหรอก
นี่ แม่หนูพูดแรงเกินไปหรือเปล่า มันเป็นอุบัติเหตุฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
นี่ แกกล้าว่าฉันเหรอ
เอ้ย ทำไมแม่หนูทำแบบนี้
ทำไมฉันจะทำไม่ได้อีป้าบ้านนอก
เฮ้ยป๋อ แกไปทำอะไรมาทำไมเสื้อแกเลอะแบบเนี้ย
ก็อีป้าบ้านนอกคนนึงอะดิมันเดินมาชนฉันน่ะดูดิน้ำหกใส่เสื้อเลอะหมดเลยอะ เสื้อฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยอะแก
ฉันว่าแกไปเปลี่ยนเสื้อก่อนไหม ดูมันเลอะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไม่เอาอะฉันอยากใส่เสื้อชุดนี้เดี๋ยวมันก็แห้งแหละ น่าเจ็บใจชะมัดเลยอะ น้ำก็เพิ่งกินไปได้แค่นิดเดียวเองอะ
งั้นเอางี้ไหมเมื่อกี้ฉันเพิ่งส่งงานให้ฝ่ายการตลาดเสร็จอะเดี๋ยวฉันออกไปซื้อน้ำใหม่ให้แกฉันก็เริ่มหิวหิวอะไรแล้วไม่รู้เอาไหม
อืม ก็ได้ขอบใจนะงั้นเดี๋ยวฉันเข้าห้องน้ำไปเช็ดเสื้อก่อนแล้วกัน
อืมแล้วเอาน้ำอะไรอ่ะ
เอาแดงโซดาแล้วกัน
อืม
ขอบใจนะ เฮ้ย นั่นต้องใช่แม่ของ boss แน่ๆเลยอะ แต่งตัวดูดีสักขนาดนั้น
อ้าวสวัสดีครับคุณเฟิร์นคุณโป๋
สวัสดีค่ะ boss
สวัสดีค่ะ
อ่าคืองี้นะครับเดี๋ยววันนี้แม่ผมจะเข้ามานะครับแล้วก็ฝากพวกคุณสองคนเนี่ยดูแลเขาหน่อยพอดีว่าเช้านี้เนี่ยผมมีประชุมกับลูกค้าที่ยุโรปนะครับก็ถ้ามาแล้วก็พาเขาไปที่ห้องรับแขก วี ไอ พี หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ก็ฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะ boss เดี๋ยวจะดูแลท่านอย่างดีเลยนะคะ
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
อืมสวัสดีค่ะดิฉันมาขอพบคุณซันค่ะคุณซันเข้าออฟฟิศแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ชัวร์เลยอะ เออ คุณซันมาถึงที่ออฟฟิศแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันพาคุณผู้หญิงไปรอที่ห้องรับรองแขก วี ไอ พี ก่อนดีไหมคะ พอดีว่าตอนนี้คุณซันติดคุยงานกับลูกค้าอยู่อะค่ะ
อืมอ๋อค่ะ
งั้นเชิญด้านนี้นะคะ
เออป้าคะ ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมเสื้อป้าดู ดูเลอะเลอะอะไรอะค่ะไปทำอะไรมาเหรอคะป้า
พอดีมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาน้ำสาดใส่ป้าจ้ะเขาหาว่าป้าเดินไปชนเขา
ต้องเป็นยายโป๋แน่ๆเลย ป้าคะเดี๋ยวหนูว่าป้าเข้าไปในออฟฟิศหนูก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูหาผ้าอะไรมาเช็ดให้
ก็ได้จ้ะขอบใจหนูมากนะจ๊ะหนูเนี่ยน่ารักจริงๆเลย
เชิญค่ะ
แม่ครับรอนานไหมครับอ้าวสวัสดีครับคุณลี
สวัสดีค่ะ
แล้ว นี่แม่ผมนะครับ
อ้าว แล้ว ท่านนี้ไม่ใช่แม่ของ boss เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ คือว่าผมนัดคุณลีเขามาคุยงานช่วงบ่ายนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวคุณลีรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอไปหาแม่แป๊บหนึ่ง
อ้าว
อ้าวแม่ครับ
เกือบแห้งแล้ว
เพิ่งมาถึงแล้วครับ
จ้ะ
ฮะ แม่เหรอคะ
ใช่ครับแม่ผมเองแล้วแม่ที่เพื่ออะไรครับเกิดอะไรขึ้น
เออพอดีแม่โดนผู้หญิงใจร้ายเอาน้ำสาดใส่แม่จ้ะลูก
ฮะ โดนเอาน้ำสาดใส่ มันเป็นใครแม่แม่บอกผมเลยแต่ผมจัดการให้
โป๋เป็นคนทำค่ะ boss
อะไรนะ คุณโป๋ อะไรของคุณเนี่ย คุณสาดน้ำใส่แม่ผมทำไมเนี่ยฮะ
เออคือ
เออ แม่ไม่ทันระวังเองเหรอลูก ก็เลยเดินไปชนกับแม่หนูคนนี้เข้า เขาโกรธแม่มากเลย เขาก็เลยเอาน้ำสาดใส่แม่จ้ะ
คุณโป๋ คุณทำเกินไปปะเนี่ยฮะ ทำไมต้องสาดน้ำใส่เขาด้วย แค่เดินชนเดินขอโทษก็จบแล้วนี่ ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนแบบนี้ แล้วผมเดาออกแล้ว คุณคงเข้าใจใช่ไหมว่าคุณลีเนี่ยเป็นแม่ของผม คุณถึงดูแล take care ดีขนาดนั้นนะ ยังไงฮะเขาแต่งตัวแบบนี้ คุณเลยไม่ให้เกียรติใช่ไหม
เออ boss คะฉันขอโทษอะค่ะ
ผมว่านะ ผมรับกับพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้จริงๆผมไล่คุณออก
ฮะ ไล่ออกเลยเหรอคะ boss คะฉันขอโทษจริงๆค่ะฉันรู้แล้วว่าฉันผิดอะค่ะเออคุณผู้หญิงคะ ฉันขอโทษนะคะคือฉันรู้สึกผิดแล้วอะค่ะฉันรู้แล้วว่าฉันทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เออขอโทษจริงๆนะคะ
คุณเป่าเลิกพูดได้แล้ว คุณเฟิร์น เดี๋ยวคุณช่วยพ่อแม่ของผมเนี่ยไปที่ห้องพักอยู่นะแล้วก็ หาอะไรให้ท่านดื่มด้วย
ค่ะ boss เชิญค่ะคุณป้าเอ้ย คุณผู้หญิง
เรียกป้าเหมือนเดิมก็ได้จ้ะ
ค่ะ
ส่วนคุณ เก็บข้าวของแล้วก็ออกจากบริษัทผมไปซะ
boss คะ boss โอ๊ย หนูไล่ออกเลยเหรอวะเนี่ย